วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสจังเลยนะ แล้วที่สำคัญตอนนี้พวกเราอยู่กันบนเกาะลอยฟ้า
เราขึ้นมาทำอะไรกันบนเกาะลอยฟ้าเหรอพี่ฝน
เราจะต้องออกตามหาคุณไก่
คุณไก่อย่างนั้นเหรอคุณไก่อยู่ตรงไหนเนี่ย
คุณไก่เขาหายไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาแอบซ่อนอยู่ที่ไหนอะนะ
ถ้าอย่างนั้นเราออกตามหาคุณไก่กันเถอะ
แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
พี่เอกก็เจอเหมือนกันนี่ไงคุณไก่อยู่ตรงนี้
จริงด้วย คุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่
เดี๋ยวก่อนพี่เอกหายไปแล้ว
พี่เอกหายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
เขาตามหาคุณไก่แล้วเขาก็หายไป
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคุณไก่ให้เจอทั้งหมดให้ได้เลย
ทางนี้พี่ฝน
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ ดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเป็นดินแดนของลาวาแน่นอนแหละ
วิ่งดีๆนะระวังด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ นั่น พี่ฝนเจอคุณไก่แล้ว
ใช่แล้วนี่ไงพี่เอกเจอคุณไก่อยู่ตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นมาเร็วเข้าออกตามหาคุณไก่ตัวต่อไป นี่คือดินแดนของน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเราอยู่ในดินแดนน้ำแข็งแต่ว่าพี่เอกหาคุณไก่ไม่เจอ
ปุ๊กปิ๊กนายหาเจอหรือเปล่า
ฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะเขาอาจจะแอบซ่อนอยู่ข้างหลังต้นไม้ต้นไหนสักต้นหนึ่งอะนะ นี่ไงเจอแล้ว
พี่ฝนเจอแล้วเหรอ
ใช่ คุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่ข้างหลังต้นไม้ต้นนี้นะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็ไปก่อนเลย
พี่ฝนไปก่อนนะ
เดี๋ยวฉันตามไป
มาแล้วมาแล้ว มาเร็วเข้า เราอยู่กันบนเกาะของอะไรเนี่ย
เกาะทะเลทรายพี่ฝน
ทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายเจอคุณไก่หรือเปล่า
ฉันกำลังขึ้นมาอยู่บนที่สูงๆจะได้หาเจอง่ายๆ
นี่ไงเจอแล้ว เขาอยู่ที่กองทราย
อ้าวเขาอยู่ข้างล่างเหรอเนี่ย
ใช่ คุณไก่เขาชอบกองทรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นไปกันต่อ
ไปกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราไปฝั่งนู้น เราจะเจอกับคุณไก่อีกหรือเปล่านะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวก่อนสิ ที่นี่น่าจะเป็นในเหมืองหรือเปล่า
น่าจะเป็นเหมืองนะนี่ไงมีแร่เพชรแล้วก็มีแร่ทองด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายเจอแล้วเหรอ
ฉันว่าฉันน่าจะเจอแล้วล่ะ
เจอแล้วจริงๆด้วยเหรอ
นี่อยู่ข้างหลังนี่พี่เอกเดินไปไหน
นี่ไงจริงด้วยเจอคุณไก่แล้วพวกเรา
อยู่นี่นี่เอง
เพราะฉะนั้นไปกันต่อ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราจะอยู่ที่เกาะสีชมพู
เป็นเกาะขนมหวานหรือเปล่า
เกาะขนมหวานเหรอ
นั่นไงมี candy cane อยู่ข้างหน้าเนี่ย
จริงด้วยแฮะ มี candy cane แล้วคุณไก่ก็หายไปไหนอ่ะ
หรือว่าคุณไก่เข้ามาตามหา candy cane แล้วก็หลงมาอยู่แถวนี้
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อยู่ไหนพี่ฝน
คุณไก่ก็แอบซ่อนอยู่ข้างล่างนี่เองนะ
ลงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย
มาเร็วเข้า เดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อ
ฉันไปก่อนเลย
ได้เลยปุ๊กปิ๊กนายไปก่อนเลย
เดี๋ยวเพกตามไปนะ
มาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องออกตามหาคุณไก่คนต่อไป
ระวังด้วยพี่ฝนเราอยู่บนถนน
บนถนนเหรอ
ใช่แล้วมีรถวิ่งด้วยนะ
มีรถวิ่งจะต้องหลบรถก่อน
ไปทางไหนกันต่อดีเนี่ย
ข้างหลังตึกมีหรือเปล่า
ตอนนี้เพกมาหาที่หลังตึกอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไม่เจออะไรเลยอะ
ไม่เจอแฮะ
เจอหรือเปล่าพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายเจอหรือเปล่า
ฉันยังไม่เจอเหมือนกันฉันยืนอยู่บนรถเนี่ย
ยืนอยู่บนรถก็ไม่เจอเหรอ
เขาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เขาบินอยู่บนหลังคาบ้านหรือเปล่า
เขาอยู่บนหลังคาบ้านงั้นเหรอทุกคน
มีไหมอ่ะ
เพจกำลังเปิดประตูเข้าไปแต่ว่าเปิดไม่ได้สักบ้าน
ไม่มีแฮะ
เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
หาคุณใจไม่เจอ
หาคุณไก่ไม่ใช่คุณใจ
เดี๋ยวก่อนคุณไก่เขาหายไปไหนของเขา
เปียกเจอแล้วอยู่บ้านหลังสีขาว
บ้านหลังสีขาวเหรอ
นี่เขาแอบอยู่ข้างบนพี่ฝน
ไหนอ่ะ
มานี่ก่อนที่ทางนี้ทางนี้
ทางไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนี่ไงจริงด้วยคุณไก่เขาแอบซ่อนเก่งชะมัดเลยปุ๊กปิ๊กนายไปก่อนได้เลย
ฉันไปแล้ว
มาแล้ว ที่นี่คือบ้านหลังเล็กอย่างนั้นเหรอ
เป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านพักในภูเขานะ
บ้านพักในภูเขาเขาอาจจะแอบซ่อนอยู่บนต้นไม้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว
เพกเจอแล้วเหมือนกัน
ใช่เขาอยู่บนต้นไม้ ไปกันต่อ
ฉันว่าเราขึ้นมาบนภูเขาสูงขึ้นนะเนี่ย
บนภูเขาสูงขึ้น แต่ว่าพี่ฝนเจอแล้วเขาแอบซ่อนอยู่ข้างหลังท่อนสูงนี่เอง
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่ข้างหลังท่อนสูงไปกันต่อ
ไปเลยนะ
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่นี่น่าจะเป็นร้านขายของนะแล้วพี่เอกหายไปแล้วอ่ะ
ร้านขายของฉันเจอช็อกโกแลตด้วย
เจอช็อกโกแลตอะไรเรามาหาคุณไก่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เรามาหาคุณไก่ฉันคิดว่าฉันเจอขนมเยอะแยะเลยอะ
ทางนี้เลยครับทางนี้คุณลูกค้าครับทางนี้ครับ
นั่นพี่เอกนี่นา
ใช่แล้วพี่เอกมาทำอาชีพเสริมอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนสิที่นี่เป็นร้านขายของแล้วคุณไก่ก็หายไปไหนอะพวกเรา
ยังหาไม่เจอเหมือนกันพี่เอกเดินหาอยู่พักหนึ่งแล้วอ่ะ
เขาแอบซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่
ฉันเจออยู่ตรงนี้เลยพี่ฝนเดินมาดูดีๆ
นี่ไงฉันเจอแล้วเหมือนกันเขาแอบอยู่ข้างหลังข้าวสารน่ะ
แอบอยู่หลังข้าวสารเนี่ยนะ
ใช่มาแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ นี่จรวดนี่นะ
ฐานปล่อยจรวดแล้วทุกคน
ใช่ฐานปล่อยจรวดแล้วเราจะเจอคุณไก่ได้ไงอ่ะ
ฉันว่าฉันเจอคุณไก่แล้วนะ
เจอที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าฉันเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนจริงด้วยเจอคุณไก่แล้วเขาแอบซ่อนอยู่ไปกันต่อ
นี่เราอุตส่าห์ขึ้นไปบนจรวดแต่เขาไปอยู่ตรงนั้นแทนเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวก่อนสิ ที่นี่น่าจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่า
มองไม่เห็นทางเลยทุกคน
เราจะต้องเข้าไปข้างในเขาวงกต
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอพี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนกำลังเข้าไปในเขาวงกตแล้วกำลังจะหาทางออก
แย่แล้วพี่เอกออกมาอยู่ข้างนอก
นี่ไงพี่ฝนเจอคุณไก่แล้ว
พี่เอกไม่เจอใครเลย
พี่ฝนเจอคุณไก่แต่เดี๋ยวก่อนจะต้องวิ่งกลับไป
พี่เอกเจอปุ๊กปิ๊กอะ
ใช่ ถ้าเจอปุ๊กปิ๊กก็จะเจอคุณไก่
อยู่ทางนี้พี่ฝน
นี่ไงมาแล้วพวกเราเจอแล้วไปก่อนได้เลย
งั้นพี่เอกไปก่อนแล้วนะ ตามมาเลย
มาแล้วคุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่ ที่นี่คือ
น่าจะเป็นรังผึ้งพี่ฝน
ตอนแรกพี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นชีสมากกว่า
แต่ว่านี่รังผึ้งนะมีคุณผึ้งเต็มเลย
คุณผึ้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงมีรังผึ้งแล้วข้างล่างเป็นน้ำผึ้งแล้วนี่ผึ้งราชินี
นี่คือผึ้งราชินีเหรอ
ใช่แล้วฉันคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเจอคุณไก่เดินมาแถวนี้ด้วยนะ
บี
แปลว่าคุณไก่อยู่แถวนี้
คุณไก่อยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน
เดี๋ยวก่อนเขาอาจจะแอบซ่อนอยู่ข้างหลังบัลลังก์หรือเปล่า
หรือว่ามาอยู่ข้างหลังรังผึ้งตรงนี้นะ
เจอไหมอ่ะ
ทุกคน
นายเจอแล้วเหรอ
นี่ไงเขาเกาะอยู่กับคุณผึ้งคนเนี้ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
<laughs> จริงด้วยเขาแอบซ่อนเก่งชะมัดเลย
รีบมาต่อเลยเร็วเข้า
ที่นี่คือทะเลนี่นะ
ทะเลทะเลพี่ฝน
ใช่ที่นี่คือทะเลแล้วที่สำคัญ ในนี้เข้าไปไม่ได้
ในเนี้ยเหรออันนี้เขาเรียกอะไรนะบังกะโลใช่ไหม
ใช่เข้าไปไม่ได้เขาอาจจะอยู่บนต้นมะพร้าว
แต่ว่าฉันเข้าได้
นายเข้าไปได้เหรอ
ปุ๊กปิ๊กเขาตัวเล็กกว่าพวกเรานี่
<laughs> จริงด้วยแฮะปุ๊กปิ๊กนายเจอเขาหรือเปล่าคุณไก่อ่ะ
ฉันหาไม่เจอบนต้นมะพร้าวก็ไม่มีบนร่มก็ไม่มี
ไม่มีเหรอ
งั้นนั่งพักแถวนี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิ นั่งพักอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
พี่ฝนคิดว่าพี่ฝนเจอแล้ว
เขาอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> เขาอยู่ที่เก้าอี้ชายหาด
มาแอบนั่งพักอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่แล้วที่นี่ก็คือ
นี่คือน่าจะเป็น ห้องนอนพี่ฝน
ห้องนอนอย่างนั้นเหรอ
ห้องนอนและห้องทำงาน
ห้องนอนแล้วก็ห้องทำงานแล้วคุณไก่เขาอยู่ที่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อยู่ที่ไหนอะพี่ฝน
อยู่นี่เลยอยู่ข้างๆที่นอนน่ะ
อยู่ข้างที่นอนกันเหรอ
ใช่มาทางนี้เร็วเข้า
จริงด้วยอยู่นี่ไง
งั้นไปกันต่อ
ไปกันต่อ ที่นี่คืออะไรอ่ะ
ดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเป็น ห้องประชุมหรือเปล่า
ห้องประชุมงั้นเหรอจริงด้วยนะมีคนนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีคนนั่งด้านข้างแบบนี้
ดูเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องออกตามหาคุณไก่ยากหน่อยนะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเหมือนกัน
เขาอยู่ใต้เก้าอี้หรือเปล่านะ
แต่เดี๋ยวก่อนบุ๊กปิ๊กนายเจอแล้วเหรอ
ฉันว่าตรงนี้น่าจะใช่นะ
นี่ไงเขาแอบซ่อนอยู่ข้างหลังต้นไม้
จริงด้วย
ที่นี่คือร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารมาสั่งอาหารกินกันหน่อยดีกว่า
ร้านอาหาร แต่ตอนนี้เราจะสั่งอาหารกินไม่ได้นะ
ทุกคนมาดูอะไรนี่เร็ว
พี่เอกเจอแล้วเหรอ
นี่ไง
จริงด้วยคุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง
เขาสั่งอาหารกินอยู่เหรอ
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันงั้นเราไปกันต่อ
นี่ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
นี่เมืองโบราณนี่นะ
โบราณสถานเหรอเนี่ย
ใช่เป็นพีระมิดหรือเปล่า
เหมือนพีระมิดแต่ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
เราเข้าไปด้านในไม่ได้แฮะ
หรือว่าจะอยู่แถวต้นกระบองเพชรหรือเปล่า
คุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่นะพวกเรา
ตรงนี้ทุกคน
นายเจอแล้วเหรอ
อยู่นี่
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กนายเก่งชะมัดเลย
ปุ๊กปิ๊กตามหาของเก่งมากเลยนะ
ใช่แล้วที่นี่เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านน่าจะเป็นบ้านร้างที่มีต้นไม้ ที่เขาไม่มีใบอ่ะ
เข้าไม่ได้อ่ะพี่ฝน
เข้าไปด้านในไม่ได้เหรอ
เอา ปุ๊กปิ๊กเข้ามาได้
เจออะไรหรือเปล่า
ฉันก็เข้ามาดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะเข้าไปแล้ว
เจออะไรไหมอ่ะ
ไม่เจอ
ฉันก็ไม่เจอเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ฉันว่าน่าจะใช่นะ
เดี๋ยวก่อนสิ หลังคารั่วเหรอ
หลังคาข้างบน
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เอกขึ้นไปเร็วเข้าด้านบนพวกพี่เขาบอกว่าเขากระโดดขึ้นไปได้อะ
เดี๋ยวพี่เอกขอกระโดดก่อนกระโดดไม่ได้พี่ฝน
กระโดดไม่ได้เหรอ
ติด
กระโดดขึ้นไปเลย
เราตัวเล็กเกินไปปุ๊กปิ๊กขึ้นได้อ๋อนี่ไงคุณไก่
เจอคุณไก่แล้วเหรอ อยู่นะ
อยู่ใต้หลังคาเลย
อยู่ใต้หลังคาเหรอ
แงนหน้าขึ้นไปมอง
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วจริงด้วย <laughs> นี่คุณไก่เขาแอบซ่อนอยู่ข้างใต้หลังคา
อยู่ไหนแล้วพี่ฝน
มาแล้ว
มาแล้วงั้นเหรอ
ที่นี่คือดินแดนแห่งคริสตัลหรือเปล่า
เหมือนกับเป็นใต้ทะเลนะ
ใต้ทะเลเหรอ
นี่ทุกคนพี่เอกว่าพี่เอกเจอแล้วล่ะ
เขาอยู่ในดินแดนของใต้ทะเลเหรอ
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ย
จริงด้วยเจอแล้ว
นี่ที่นี่พี่เอกชอบมากเลย
ที่นี่คือโรงนา
โลงนาแล้วนี่คือไร่ข้าวโพด
มีข้าวโพดอยู่เพราะฉะนั้นคุณไก่จะต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
นี่ไงต้องปีนขึ้นมาดูจากที่สูง
ที่นี่คือที่เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ที่เก็บข้าวโพด
ๆไม่เห็นมีเลย
ไม่เจอ
เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
เขาอาจจะแอบซ่อนอยู่ในโรงนา
นี่ทุกคน บนหลังคา
ฮะบนหลังคาเหรอ
พี่ฝนขึ้นลงนามาเลย
บนหลังคาเหรอ
หลังคาลงนา
จริงด้วยพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กเก่งจังเลย
ปุ๊กปิ๊กเป็นคนหาเจอนะพี่เอกหาไม่เจอ
ที่นี่คือห้องสมุดนะพวกเรา
เงียบๆหน่อยนะครับ
พี่ฝนเจอคุณบรรณาลักษ์ด้วย
นี่ไงบรรณารักษ์สองคนหน้าคุ้นไหม
<laughs> แต่เดี๋ยวก่อนคุณไก่เขาหายไปไหนอ่ะ
เรื่องนั้นไม่รู้เหมือนกันพี่เอกก็เป็นบรรณารักษ์เฉยๆ
เราอาจจะต้องออกตามหาจากชั้นหนังสือนะ
พี่ฝน พี่เอกเจอชั้นหนังสือ
เจอชั้นหนังสือเหรอ
กอไก่
เจอชั้นหนังสือกอไก่เหรอ
นี่ไง
เจอแล้วจริงด้วย ไปกันต่อ
นี่เราอยู่ในภูเขานะเนี่ย
ภูเขาเหมือนในไมน์คราฟเลย
แต่ว่าหาคุณไก่ไม่เจอด้านบนเนี่ย
คุณไก่เขาอาจจะแอบซ่อนอยู่
เขาอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะอยู่ข้างหลังภูเขาหรือเปล่า
พี่ฝนลงมาทางนี้เร็วเข้า
เจอแล้วเหรอ
ด้านหน้าด้านหน้าเห็นปุ๊กปิ๊กเปล่า
เจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อนี่ไงเขาแอบซ่อนอยู่ข้างบนต้นไม้
ทำไมเขาแอบเนียนจังเลย
เขาเป็นคุณไก่ไงเขาก็เลยแอบซ่อนเก่งเดี๋ยวก่อนแย่แล้วพี่ฝนเจอคุณหนู
เราเจอท่อระบายน้ำแล้วก็คุณหนูเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
แล้วคุณไก่เขาแอบซ่อนนี่ไงอยู่ในท่อระบายน้ำ
เขาแอบอยู่ตรงขอบท่อระบายน้ำ
แต่ว่าคราวนี้เขาตัวเล็กจังแหละ
เจอแล้ว
นี่คุณไก่ไม่ใช่นี่คุณเป็ดนี่นะ
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่อยู่นี่ต่างหาก
อยู่ไหน
อยู่ที่นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
รูบิกทำไมเหมือนเราวนกลับไปที่ดินแดนน้ำแข็งเลย
ในบ้านเอสกิโมไม่มีนะ
เจออะไรไหมอ่ะ
ไม่เจอ
เอกก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอแฮะ
เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ เจอไหมอ่ะ
หาไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ฝนเจอแล้วเหรอ
ใช่เขาแอบซ่อนอยู่ข้างหลังนี่เอง
อ้าวอยู่ตรงนั้นเหรอเนี่ย
ใช่เขาแอบซ่อนเก่งชะมัดเลยไปกันต่อ
ไปกันต่อพี่ฝนไปเลย
ไปแล้ว ที่นี่คือห้องสมุดอีกแล้วพวกเรา
อยู่ไหนเนี่ย
เจอแล้วเขาอยู่ที่ต้นไม้
ฮะ เจอแล้วเหรอ
ใช่ไปต่อ
คนละฝั่งกับห้องสมุดเมื่อกี้สินะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้พี่ฝนสังเกตเห็นว่าเขาอยู่แถว แถวนี้นะ
มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยนี่บ้านใครกันเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างนี่เอง
ฮะอยู่ข้างล่างไงนะ
ใช่อยู่ข้างล่างเกาะลอยฟ้า
ที่นี่นี่คือเรือ
นี่คือเรือของโจรสลัดเหรอ
ไม่ใช่เรือโจรสลัดเป็นเรือปกติธรรมดาเอ๊ะหรือว่าเรือโจรสลัด
เรือสำเภา
ข้างบนต้องดูเขาเรียกธงใช่ไหม
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายเจอแล้วเหรอ
ฉันว่าฉันเจออยู่เนี่ยนะ
อยู่ไหนอ่ะ
ตามมาเลย
อยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ช่วยด้วยหลอน
อยู่ไหน
หลังใบสำเภานี่ไง
หลังใบสำเภาเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อจริงด้วยนี่ไงเจอแล้วเขาอยู่ข้างหลังใบสำเภานี่เองมาแล้ว
พี่ฝนมาดูอะไรนี่เร็ว
นี่ที่นี่คือร้านขายเครื่องสำอาง
จริงด้วยกำลังนึกชื่ออยู่นึกไม่ออก
นี่ไงมีลิปสติกด้วยนะแล้วก็มีแป้งพับด้วยแล้วที่สำคัญคุณไก่เขาหายไปไหน
หรือว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้า
เจอไหมอ่ะ
ทางนี้ทุกคน
นายเจอแล้วเหรอ
เขากำลังยืนแบบ90องศาอยู่
ไหนอ่ะ
ทางเนี้ย
อ๋อจริงด้วยเขาแอบซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นไปกันต่อ
ทางนี้ทางนี้
มาแล้ว
ทางนี้เลย
กลับมาอยู่ที่ต้นไม้อีกแล้วพวกเรา
ทางนี้ทางไหนปุ๊กปิ๊ก ทางนี้ทางนี้หันหลังมาดิหันหลังมา
ไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนไหนอ๋อนี่ไง
แม่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่เขาเป็นไก่หรือเป็นค้างคาวเนี่ย
จริงด้วยค้างคาวแม่ไก่หรือเปล่า
ฮะค้างคาวแม่ไก่
ใช่เจอแล้วเจอแล้ว
ไปแบบนั้นเลยเหรอไปค้างคาวแม่ไก่อะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน ทำไมมีคุณไก่ถึงสองคนน่ะสองตัว
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วมีเต็มไปหมดเลย
มีเต็มไปหมดเหรอนี่เจอคุณไก่ตัวจริงแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน อ้าวเจอแล้ว
อยู่ทางไหนอ่ะ
อยู่ตรงตึกสูงๆอ่ะ
ไปได้แล้วเหมือนกัน
อ้าวแล้วพี่ฝนไปที่ไหนอ่ะ
ไปที่ไหนไม่รู้
ทำไมมากันคนละที่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกอยู่
เอา
สามอ้าวทำไมพี่เอกมา3 4อ่ะ
พี่เอกโดนหลอก
เอาพี่เอกโดนย้อน <laughs> พี่เอกโดนย้อนกลับไปเฉยเลยอ่ะ
มาเร็วเข้ากลับมาเร็วเข้า
ไปยังไงอ่ะ
ต้องหาคุณไก่ตัวจริงให้เจอไง
ก็คนนี้แหละทำไมพี่เอกกลับไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝนลงมาในบ้าน ไม่เจอ
เจออะไรไหม
ไม่เจอ
แล้วบนบันไดเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่เจอ
พี่เอกเจอแล้ว
อยู่ไหน
อยู่นี่
เขาอยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ข้างบนเลย
ข้างบนหลังคาบ้านเหรอ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ไงเจอแล้ว
แย่แล้ว
โอ้โหตอนนี้เราอยู่กันในบ้านคุณไก่แล้วก็มีคุณแม่ไก่เต็มไปหมดเลย
จะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ตอนนี้เขากำลังกินเมล็ดพืชอยู่ เขาอยู่ที่ไหนคุณไก่คะคุณลูกไก่อยู่ไหนคะ
มีอยู่จริงๆใช่ไหม
น่าจะมีอยู่จริงๆ
หาไม่เจอพี่ฝน
เขาอาจจะแอบซ่อนอยู่ค่ะ
หรือว่าพอมาถึงด่านนี้แล้วจะเป็นคุณแม่ไก่ไปเลย
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เราตามหาคุณไก่ไหมครับนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
นี่เจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่เลยเขาอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อขอบรั้วเลยนะ
ใช่เขาอยู่ที่รั้ว
นี่อะไรเนี่ย
ที่นี่ที่ไหน
เหมือนเขาจะปิดเอาไว้ไม่ให้เข้าอ่ะ
ปิดไว้ไม่ให้เข้าเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็มีข้างหลังมีอ๋อเป็นน้ำตก
เป็นน้ำตกเหรอ
เป็นน้ำตกพี่ฝนเราจะขึ้นไปยังไง
เราจะต้องกระโดดขึ้นไปหรือเปล่า
ต้องกระโดดขึ้นมาหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้
ในนี้เข้าไปไม่ได้
ฉันว่าฉันเจอแล้วนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊กนายเจอแล้วเหรอ
เขาไม่ได้อยู่ที่น้ำตกแน่นอน
เขาอยู่ที่ต้นไม้เหรอ
เขาอยู่บนต้นไม้นู่น
จริงด้วยแฮะเขาหลอกเรา
แล้วมีน้ำตกไว้ทำไมเนี่ย
เขาหลอกเรา
แล้วข้างบนนี่คืออะไรนี่เหมือนโรงเรียนเลยอ่ะ
น่าจะเป็น ที่เก็บของ
น่าจะเป็นโรงงานอ่ะเป็นโกดังอ่ะ
นี่เจอแล้วเขาแอบซ่อนอยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อ่ะรีบหล่น
เอา เอาแล้วหล่นไปทำไม
<laughs> ตกใจหมดเลย
มาเร็วเข้าพี่ฝน
ไปก่อนได้เลยพี่ฝนเจอแล้ว
เอามา
ไปกันต่อ
นี่ฉันอยู่บนชั้นวางของนะ
ที่ชั้นวางของแห่งนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะหาง่าย
อยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
พี่เอกเจอแล้ว
ใช่งั้นตอนนี้เราไปกันต่อเลยนะ
89แล้วพี่ฝน แย่แล้ว
เราจะต้องออกตามหารหัสที่หายไป
เขาบอกว่ามีรหัสอยู่รหัสตัวแรกจะเป็นสีแดง
สีแดงเหรอ
สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพู
นี่ไงปุ๊กปิ๊กเจอสีเขียวเลข7
สีเขียวเป็นเลข7ใช่ไหม
ใช่สีเขียวเป็นเลข7
ต้องหาสีแดงก่อนสีแดง
สีชมพูเลข4
สีชมพูเลข4เหรอ
ใช่
สีแดงอ่ะ
สีแดงหาไม่เจอ
หาไม่เจอสีแดงกับสีน้ำเงินนะ
สีแดงนี่เลข3เลข3
สีน้ำเงินเลข5
สีแดงเลข3
เลข3เพราะนั้นพี่ฝนใส่เลข3ก่อน
เลข3
เลข3แล้วก็เลข5
เลข5
แล้วก็สีอะไรต่อ
ไม่ใช่แล้วสีเขียวก่อน
สี3แล้วก็7
3แล้วก็7 แล้วก็5แล้วก็4
แล้วก็ 5แล้วก็4ใช่ไหม
ใช่
ได้ไหม
ได้ มาแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย3 7 5 4อ้าวทำไมของพี่เอกไม่ผ่าน
ผ่าน 3ก่อน
3ก่อน7 5แล้วก็4
มายังมายัง
กำลังไปใจเย็นๆรู้แล้วแล้วทำไมพี่เอกกลับมา42อ่ะ
เขาอยู่ในห้องนะ นี่ไงอยู่นี่เหมือนกัน
พี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กหายอ่ะ
อยู่นี่อยู่ทางนี้หันหลังกลับมา
อยู่ข้างหลัง
นี่อยู่ข้างหลัง
อ้าวอยู่นี่เหรอเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างหลัง ตามหาคุณไก่ต่อ
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
หาไม่เจอ
เดี๋ยวอยู่ใต้ก้อนหินหรือเปล่า
นี่เจอแล้วเจอแล้วเขาอยู่ที่มัดลุม
ไหน
มัดลุม
โอ้โหแอบเนียนมากอ่ะ
ใช่เขาอยู่ที่มัดลุม
แย่แล้วทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในเขาวงกต
เขาวงกตในพีระมิดซะด้วยนะ
ใช่
เลี้
แต่ต้องมองในมุมสูง
ยวขวาก็ไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ฉันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ช่วยด้วยพี่เอกหลง
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนพี่ฝนก็ไปไม่ได้
แล้วพี่เอกออกมาทางซ้ายอ่ะพี่ฝน
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวอ๋อนี่ไงผ่านไหมผ่านไหมผ่าน
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหน อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วปุ๊กปิ๊กเดินกลับหลังมาทางนี้แล้วค่ะ
กลับหลังแบบนี้เหรอ
ใช่เดินกลับหลังมาแล้วก็เจอเลย มาแล้วผ่าน
พี่ฝนเราอยู่ในที่ที่คุ้นเคยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเข้ามาอยู่ในนี้เหรอ
แย่แล้ว
ไม่มีทาง
คุณไก่อยู่ไหนอ่ะ
เขาแอบซ่อนอยู่ข้างใต้บันไดมีไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่มีเหรอ
แล้วเข้าไปข้างในได้ไหม
ไม่มีอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เข้าไปได้เหรอ
ปุ๊กปิ๊กนายเข้าไปทำไมอะ
ก็ลองเข้ามาดูไงว่าเข้าได้เปล่า
เข้าไปได้แต่คุณไก่เข้าอยู่อีกห้องหนึ่ง
ห้องไหนอ่ะ
ห้องทางซ้าย
ห้องเนี้ยเหรอ
ใช่เจอแล้ว เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงไปกันต่อ
เรามาอยู่ในบึงน้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายลงไปในน้ำได้เหรอ
ลงได้อยู่แล้วทำไมเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนสินายเป็นแมวไม่ใช่เหรอ
บางทีก็เป็นแมวน้ำก็ได้
เป็นแมวน้ำเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญตอนนี้คุณไก่ก็หายไปไหนนะพวกเรา
ต้องรีบตามหาแล้วล่ะพี่ฝน
รีบตามหา นั่นปุ๊กปิ๊กนายเจอแล้วเหรอ
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยเนี่ย
เขาเป็นปลาหรือเปล่า
เขาไม่ได้เป็นปลาเขาเป็นไก่
เขาเป็นคุณไก่เหรอ
จริงด้วยมีคุณไก่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนสิพี่ฝนคิดว่าเขาอาจจะเป็นคุณปลานะ
เป็นปลาที่ไหนพี่ฝนมาดูใกล้ๆ
ไม่ใช่คุณปลาถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะต้องเป็นคุณไก่อย่างแน่นอนเลย
ตามมาได้เลย
นี่ไงเจอแล้วจริงด้วยเป็นคุณไก่ของจริง อย่าบอกนะว่า เราเจอคุณไก่ครบหมดแล้วเหรอ
ครบแล้ว 100%
จริงด้วยในที่สุดพวกเราก็ออกตามหาคุณไก่ครบหมดแล้วแล้วที่สำคัญเรามีของรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยนะ
ใช่แล้วพี่ฝน
สุดยอดไปเลยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยนี่ไงได้สายรุ้งมา
บุยบุย พรมสายลุง